กลางหุบเขาลึกที่หมอกหนาปกคลุมตลอดทั้งปี มีคฤหาสน์ใหญ่ของตระกูลเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ตั้งตระหง่านอยู่เหนือหมู่บ้านเล็กๆ ที่เงียบสงัด บ้านหลังนั้นสร้างด้วยไม้สักทั้งหลัง ประตูแกะสลักลวดลายพญานาค และหน้าต่างสูงที่มักปิดสนิท ไม่เคยเปิดให้เห็นภายใน เด็กสาวจากครอบครัวยากจนในหมู่บ้านชื่อมะลิ ได้รับเลือกให้เข้าไปเป็นสาวรับใช้ในคฤหาสน์ เธอถือว่าเป็นโอกาสทองที่จะช่วยครอบครัวให้พ้นความลำบาก แต่ทันทีที่ก้าวเข้าสู่บ้าน เธอกลับสัมผัสได้ถึงความเย็นยะเยือกที่แผ่วผ่านผิวหนัง ราวกับบ้านทั้งหลังมีชีวิต และกำลังจ้องมองเธออยู่ คืนแรก มะลิได้ยินเสียงฝีเท้าเดินไปมาในทางเดินยาว ทั้งที่เจ้าของบ้านและคนรับใช้คนอื่นต่างหลับไปแล้ว เสียงนั้นหยุดตรงหน้าห้องเธอ ก่อนจะมีเสียงกระซิบเบาๆว่า ออกไป ก่อนจะสายเกินไป แต่เมื่อเธอเปิดประตูออกไป กลับพบเพียงความว่างเปล่าและเงาของโคมไฟที่สั่นไหวเองโดยไม่มีลม วันต่อมา เธอถูกสั่งให้ทำความสะอาดห้องใต้ดินที่ไม่มีใครกล้าเข้าไป มะลิพบตู้ไม้เก่าๆที่ถูกล็อกแน่น แต่ช่องเล็กๆด้านข้างเผยให้เห็นเศษผ้าขาวเปื้อนเลือด และกลิ่นเหม็นอับที่คล้ายซากศพ เธอพยายามหันหน้าหนี แต่กลับเห็นเงาผู้หญิงผมยาวในกระจกเก่าๆที่ตั้งอยู่ตรงมุมห้อง เงานั้นไม่ใช่เธอ มันกำลังยิ้มเยาะ จากวันนั้นเป็นต้นมา มะลิเริ่มเห็นหญิงสาวในชุดรับใช้โบราณเดินผ่านทางเดินบ่อยครั้ง ร่างนั้นไม่เคยพูด แต่ดวงตากลวงโบเต็มไปด้วยความแค้น ทุกครั้งที่มะลิพยายามถามคนอื่นๆ ไม่มีใครยอมรับว่ามีคนเช่นนั้นอยู่ในบ้าน จนกระทั่งคืนหนึ่ง เธอได้ยินเสียงร้องไห้ดังมาจากห้องโถงใหญ่ เมื่อเข้าไป เธอพบรูปถ่ายเก่าแขวนเรียงรายบนผนัง เป็นภาพสาวรับใช้รุ่นก่อนๆที่เคยทำงานในบ้านหลังนี้ แต่ทุกคนในภาพมีใบหน้าเหมือนกัน เหมือนหญิงสาวผมยาวที่เธอเห็นในกระจก และใต้ภาพสุดท้าย มีชื่อของเธอถูกเขียนไว้แล้ว หลังจากมะลิพบชื่อของตัวเองใต้รูปถ่ายเก่า ความหวาดกลัวก็เริ่มกัดกินหัวใจ เธอพยายามจะหนีออกจากคฤหาสน์ แต่ทุกทางเดินกลับวกวนเหมือนเขาวงกต ไม่ว่าจะเดินไปทางไหน ก็กลับมาที่เดิม ราวกับบ้านทั้งหลังไม่ยอมให้เธอออกไป คืนถัดมา เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่แค่หน้าห้อง แต่ดังมาจากทุกมุมบ้าน เสียงหลายเสียงซ้อนทับกัน บางเสียงร้องไห้ บางเสียงหัวเราะเยาะ และบางเสียงสวดมนต์เป็นภาษาที่เธอฟังไม่เข้าใจ เมื่อเธอเดินไปยังห้องโถงใหญ่ ประตูไม้สักที่แกะสลักพญานาคค่อยๆ เปิดออกเอง ภายในห้องมีโต๊ะยาวตั้งอยู่
ค่ำคืนหนึ่งในฤดูหนาว
และบนโต๊ะนั้น
หมอกหนาทึบคลุมทั่วหมู่บ้านเล็กๆ
มีจานอาหารวางเรียงราย
บนภูเขาภาคเหนือ ร้านขายของชำท้ายหมู่บ้าน ที่คนเรียกกันว่า ร้านป้าสมจิต เป็นเพียงกระท่อมไม้เก่าๆ ที่เปิดไฟสลัวๆตลอดคืน แม้ไม่มีลูกค้า แต่ไฟนั้นไม่เคยดับลงเลย ชาวบ้านเล่ากันว่า ป้าสมจิตเสียชีวิตไปหลายปีแล้ว แต่ร้านยังคงเปิดอยู่เสมอ ราวกับมีใครบางคนคอยเฝ้าอยู่ข้างใน เด็กหนุ่มชื่อเก่ง กลับจากงานวัดดึกๆ เขาเดินผ่านร้านนั้น และเห็นเงาคนยืนอยู่หลังตู้กระจก เสียงกระดิ่งหน้าประตูดังขึ้นเอง ทั้งที่ไม่มีใครเข้าไป กลิ่นธูปผสมกับกลิ่นเลือดจางๆ ลอยออกมาจากในร้าน เก่งตัดสินใจเดินเข้าไปซื้อขนม แต่เมื่อหยิบถุงขนมขึ้นมา เขากลับเห็นว่ามันเต็มไปด้วยเศษกระดูกเล็กๆ และมีเสียงกระซิบเบาๆว่า เอาไปกินสิ จะได้อยู่กับพวกเรา เขารีบวิ่งออกมา แต่เมื่อหันกลับไปมอง ร้านนั้นกลับมืดสนิท ไม่มีไฟ ไม่มีเงา และไม่มีป้ายชื่อ เหมือนมันไม่เคยมีอยู่ตรงนั้นเลย ตำนานที่เล่าต่อกันมา ชาวบ้านเชื่อว่า ร้านขายของชำท้ายหมู่บ้าน คือที่สิงสถิตของวิญญาณป้าสมจิต ผู้เคยถูกกล่าวหาว่าขายของปนเปื้อน และทำให้เด็กๆป่วยตายหลายคน วิญญาณของเธอจึงวนเวียนอยู่ในร้าน รอให้คนหลงเข้ามา เพื่อขายของที่ไม่มีใครอยากได้ หลังจากคืนที่เก่งวิ่งหนีออกมาจากร้านขายของชำ เขาพยายามเล่าเรื่องให้ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านฟัง แต่ไม่มีใครเชื่อ ทุกคนบอกว่า ร้านนั้นปิดไปนานแล้ว และไม่มีใครเห็นมันอีกเลย แต่เก่งยังคงฝันร้ายทุกคืน เขามักได้ยินเสียงกระดิ่งดัง กริ๊ง กริ๊ง อยู่ข้างหู และตื่นขึ้นมาพร้อมกับกลิ่นธูปคละคลุ้งในห้อง คืนพระจันทร์เต็มดวงครั้งถัดมา เขาตัดสินใจกลับไปที่ท้ายหมู่บ้านอีกครั้ง เพื่อพิสูจน์ว่าร้านนั้นมีจริงหรือไม่ เหตุการณ์สุดท้าย หมอกหนาทึบปกคลุมเส้นทางเหมือนเดิม เมื่อเดินไปถึงเขาเห็นไฟสลัวสลัวส่องออกมาจากร้าน เสียงกระดิ่งดังขึ้นเอง และประตูไม้เปิดออกช้าๆ ภายในร้าน ป้าสมจิตยืนหลังเคาน์เตอร์ ใบหน้าซีดเผือด ดวงตาเว้าว่างเหมือนหลุมดำ เธอยื่นถุงขนมให้เก่ง พร้อมกระซิบว่า ครั้งนี้เจ้าต้องอยู่กับพวกเราแล้ว เก่งพยายามวิ่งหนี แต่ขาของเขาหนักเหมือนถูกตรึงไว้ เขาถูกดึงเข้าไปในร้าน ประตูปิดลงอย่างแรง และไฟสลัวก็ดับสนิท เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านพบเพียงรองเท้าของเก่งวางอยู่หน้าร้านเก่าๆที่ปิดตาย ไม่มีไฟ ไม่มีของขาย และไม่มีใครอยู่ข้างใน ตั้งแต่นั้นมา ทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง ชาวบ้านจะได้ยินเสียงกระดิ่งดังจากท้ายหมู่บ้าน และบางครั้งจะเห็นเงาคนเล็กๆยืนอยู่หลังตู้กระจก ราวกับมีลูกค้าคนใหม่ที่ถูกขังอยู่ในร้านนั้นตลอดไป